สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีบรรยากาศยามบ่ายๆคือเก่าแล้วค่ะ มา มาซับหน่อใหม่ค่ะ ทงไห้ทงหน้า หาแนวกินแนวอยาก
ครับสวัสดีครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าเฮาเองครับนี่หน้า
สวัสดีโดน
บ่าวสุวีทเด้อครับนี่ความหวานแล้วมื้อนี้เอง เพิ่งได้หวานน้ำเพิ่งบก ฝนก็ตกได้ตกดี ตกจนบ่มีเวลาหวาน
ๆมันไปหาตัวเฮ็ดดูสิ
บ่ น้ำบ่เหือดพอเทื่อ
โอ้ย
ลิ้นมาอีกแล้ว <laughs> อ๋อมาหอดก้อแล้วครับมึงโอ้ยอุ้ย ยาวก็มี
สี่นอนยังไงงามเป็นมาพอดี
มึงครับนออุ้ย พี่
เห็นบ่
อ๋อยาวใหญ่ๆเลย
เห็นภาพไก่บ่ล่ะโอ้ย ยะอายะ อายะยะ
<laughs> พี่ในแอบก็มี
โอ้ย ขึ้นเต็มเลย
โอ้
มา
ไป
พ่อเดียวพ่อแกงเลย เห็ดไปกินนนดนเนาะพี่น้อง
แม่น
เห็ดไปย่ามบ่มีย่ามมันบ่ออกก็มี
เสียงฝนตกเนาะทางในบ้าน
โอ้ใหญ่กว่าคน
ใส่ถุงปุ๋ยคือเก่ากระตาใส่บ่ได้ดอก หัก <laughs> มึง เกือบซ้ำคนครับนอหนึ่ง
ฝนตก
อุ้ย
ตายเลย
ยะ อย่างยังว่าเสียงฝนคือ บ่เป็นตาตกเลยล่ะ เมฆก็บ่มี
เมื่อคืนก็ตกมาเลยจังซี่ล่ะ
ฝนห้ามเฮาแล้วฝนห้ามเฮาแล้ว
ฝนคือลม
ฝนคักๆนี่แล้วนั่น ไปนอนนั่น เห็นบ่ฝนครับพี่น้องเห็นบ่ บ่มีมือบ้าพ่อมือเลย
ตกอีกค่ะ
<laughs> ตกได้สู่มือครับ
ต้นหอนกับหอนคัก
ขอหมดตรงนี้ขอละติ คือสิตกบ่แห้งดอก
จะหมด นี่สิ
อุ้ยมัน
โคตร
เอ้ยหมดหมดขอเอาก่อนหมด
โอ้ยหมดแดง
บางพี่น้องฝนตกมาละ
โอ้ย
บ่มีหดเมฆฝนเลยครับ อยากตกก็ตกเอาเลย
พายุพายุ
ไป พอแล้วซ้ำนี่
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย
ไป ไปทางไหน
ไปเฮือน ก็เดียวกับพ่อแล้ว ไปไปพี่น้องจบคลิปอยู่เฮือนผู้เด้อบัด ฝนไหลครับ
ค่ะ แบกมา อืม